สวัสดีครับเพื่อนๆช่องหาแร่แปรธาตุวันนี้นะครับ ผมจะพามาดู ทองคำดำ จากที่ผมหาข้อมูลดูนะ ผมสันนิษฐานว่าเป็นทองคำดำไว้ก่อน เพราะว่า ก้อนนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่ว่าเป็นหินดาวตกนะครับ ผม test มาหมดแล้ว test ตามหลักวิชาการแล้วก็คือ มันเป็นคาร์บอนนะครับเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยดำเนี่ยสีดำๆเนี่ย เป็นคาร์บอนแล้วหินดาวตกที่ผมแปลจากภาษาฝรั่งมานะครับ มันจะเป็นการหักเหของแสงนะครับไอตัวคาร์บอนดำๆเนี่ย มันจะเป็นการหักเหของแสง หักเหของแสงยังไงก็คือเราพลิกแล้วเนี่ยมันจะเป็น แสงมันจะหักเหมันจะ วาววิบวับวิบวับเห็นไหมเพื่อนๆไอ้ก้อนสีดำๆเนี่ยเนาะ แต่มันมีผมมีคาร์บอนก้อนใหญ่อยู่ตรงกลางเนี่ย นะผมแปลจากคลิปฝรั่งมา มันจะเป็นการหักเหของแสงนะครับ ก้อนนี้ผมมีก้อนใหญ่แต่ผมทุบออกมาจากก้อนนี้เนาะ แล้วก็แม่เหล็กดูดนะครับ แม่เหล็กดูด ตรงไหนที่เป็นคาร์บอนเยอะก็แม่เหล็กมันก็จะดูดเยอะนะครับ คราวนี้ทำไมผมถึงว่าเป็นทองคำดำนะครับ แต่ผมลองเจียระไนดูให้มันวาวเป็นเพชรเนี่ยมันก็ได้นะ ก็ได้ผมลองดูแลแต่ผมยังไม่ได้เอามาให้ดูชิ้นเล็กนะเนาะ ผมลองแยกชิ้นออกมา แล้วก็ไปกระเทาะแล้วก็ไปลองขัดเงาดูให้มันเป็นวาวเหมือนโครเมียมมานะฮะเหมือนเพชรเนี่ยก็ได้นะครับ แต่มันจะ จากการที่ผมศึกษาแล้วก็แปลมาจากภาษาฝรั่งบอกว่ามันจะเจียระไนยากมาก เพราะมันเป็นคาร์บอนนะครับ มันจะเจียระไนยากมากมันต้องใช้ช่างที่มีฝีมือแล้วก็เทคนิคพิเศษนะครับ เป็นหินดาวตกแน่นอนนะครับหินดาวตกแน่นอนผม test แล้วอันนี้คือก้อนใหญ่นะครับแล้วทำไม ผมถึงบอกว่าเป็นทองคำดำนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็ทองคำดำก็ ที่ว่าทองคำดำบนโลกใบนี้มันก็จะมาจากหินดาวตกนะครับ จากดาวเคราะห์น้อยที่มันตกลงมาบนพื้นโลกนี่แหละนะครับ ดูเพื่อนๆ ครั้งที่แล้วผมเอาก้อนเล็กอีกก้อนนึง มาให้ชมเนาะก็คือก้อนนี้เนาะ ก็คือก้อนนี้ที่ผมลองเจียระไน ลองเจียดูให้มันวาวเหมือนเพชรด้วยกระดาษทรายธรรมดานี่แหละเนาะ มันก็วาวจริงเพื่อนๆ คราวนี้ก้อนเนี้ยคาร์บอนก้อนเนี้ยหินดาวตกก้อนนี้ก็คือ มันสวยตรงที่ว่ามันไม่มีลายข้างในนะครับ เพราะว่าจากการที่ผมดู YouTube ศึกษาตาม YouTube เนี่ยส่วนมากมันจะพอเราเจียเป็นรูปเพชรแล้วเนี่ย มันจะเห็นสีลายอยู่ข้างในเป็นสีนู้นสีนี้สี ลายหินเป็นหินเป็นก้อนหินเป็นรูปหินอะไรเงี้ยเนาะ แต่ไอตัวเนี้ย มันจะเป็นสีดำล้วนสีดำล้วนแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเจียระไนเป็น ให้มันวาวให้มันเงาเนี่ยมันก็จะเงาเป็นโครเมียมเลยนะครับโดยที่ไม่มีสีของหินนะครับ อันนี้คือความสวยงามของก้อนนี้เนาะ ของหินดาวตกก้อนนี้ที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ คราวนี้ ทำไมผมถึงสันนิษฐานว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นทองคำดำทำเป็นทองคำดำได้นะครับ ก็เพราะว่า ผมเนี่ยลองเอาหินเจียนะหินเจียก็คือหินเจียที่ใช้เจียใบเจียเหล็กนะครับ ใบเจียเหล็กปรากฏว่า ผมเจียระไนแล้วมันละลายติดกันนะเพื่อนๆมันพอเจียแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระเด็นทิ้งไปนะ ปรากฏว่ามันเหนียว พอเจียยิ่งมันยิ่งร้อนแล้วยิ่งเหนียวยิ่งละลายติดกันนะครับเพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้นะ นี่ สังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมชี้ให้ดู ตรงที่ผมเอาตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ผมเอา เนี่ย เห็นไหมว่ามันวาวมันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ผมเอาหินเจียก็คือหินเจียใบเจียเหล็กเวลาเราเชื่อมเหล็กแล้วเราเจียนะฮะ มาเจียมาลองดู ปรากฏว่า มันยิ่งร้อนมันยิ่งละลายติดกันนะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่ากระเด็นหนีเหมือนเราเจียเหล็กเนาะ คือมันละลายอ่ะมันละลายติดกันอ่ะ แล้วมันก็เงาแล้วมันก็วาวนะเพื่อนๆเนี่ยดูคอยดูเนี่ย แต่สังเกตเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมก็สันนิษฐานว่ามันเป็นทองคำดำคือ สามารถไปใช้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นช่างทองเนี่ยไปหลอมละลายติดกันแล้วทำเป็นทองคำได้นะครับ ก็เพราะว่าผมลองแล้วมันคือยิ่งร้อนยิ่งละลายติดกันเหนียวติดกันไปเฉยๆเนี่ย ถ้าเราเจียเหล็กเนี่ยเหล็กมันก็จะกระเด็นทิ้งถูกไหม แต่ไอ้ตัวเนี้ย ผมเจียแล้วมันยิ่งร้อนมันก็ยิ่งละลายติดกันนะครับก็แสดงว่าขั้นต้นมันก็เป็นทองคำดำนะครับเพื่อน แล้วก็ มันเป็นหินดาวตกดู เห็นไหม คือเม็ดมันอะเป็นเม็ดคาร์บอนเล็กๆๆๆวาวๆวิบวับวิบวับเลยนะฮะ เพื่อนๆทั้งก้อนเลยนะแล้วมันหนักมากก้อนนี้หนักมาก ดูความวาวของมันนะครับเพื่อนๆตรงสีแดงๆบริเวณนี้ผมไม่ได้ล้างผมไม่ได้เอาแปรงขัดออกนะครับ มันก็เลยเป็นคราบแดงๆ ดูสีดำตรงนี้นะดูความวาวของมันนะมันจะหักเหของแสงเห็นไหม ถ้าผมแปล จาก ที่ฝรั่งภาษาอังกฤษนะ ที่มันบอกว่าหินดาวตกแล้วก็เป็น black diamond นะเนาะ black diamond หรือเพชรดำนะที่มันตกมาจากดาวจากอวกาศนะเนาะ มันจะเป็นคาร์บอนแล้วก็แม่เหล็กดูดเนาะแล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆมองเห็นชัดเจนแล้วก็ มันจะมีความหักเหของแสงเห็นไหมเพื่อนๆดูก้อนดำก้อนนี้ตัวอย่างเห็นไหม พอแสงมันหักเหมันจะวาวปุ๊บแต่มองอีกด้านนึงมันก็จะเป็นสีดำเฉยๆนะเพื่อนๆใช่ไหม อันนี้คือผมแปลจากฝรั่งเลยนะที่มันซื้อขายหินกันนะเนาะ พอมองอีกด้านหนึ่งปุ๊บมันก็จะมีการหักเหของแสงแล้วมันก็จะมีความวาว เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ยกตัวอย่างเนาะ นี่ผมแปลมาแปลจาก ผมก็ศึกษาแล้วก็ดู YouTube ที่ฝรั่งที่มันซื้อขายหินแล้วก็หินดาวตกกันนะเนาะ ดูความวาวของเขานะเพื่อนๆคือจะเอาเป็นเจียระไนเป็นเพชรก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะเอาหาช่างทองแล้วลองส่งไปดูที่ ลองไปหลอมละลายดิมันจะปั้นได้ไหม ถ้าปั้นได้ก็คือมันเป็นทองคำดำเลยนะเพื่อนๆเริ่มจะสนุกไปอีกแล้วผม ดูก้อนนี้ก็ได้นะเพื่อนๆดูตัวนี้ชัดเจน ก็คือ ถ้ามองอีกมุมนึงมันก็จะเป็นสีดำเนาะเป็นก้อนสีดำเนาะก็แปลจากพวกฝรั่งที่มันซื้อขายหินกันมันบอกหินดาวตกอะหินอวกาศที่เป็นคาร์บอนนะเนาะ หรือเพชรดำอะมันก็จะมีความหักเหของแสง แล้วพอพลิกเราดูอีกมุมนึง ปึ๊บมันก็จะมีความวาวเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมดูความวาวของเขาครับ มันวาวนี่มันวาวเป็นเพชรเลยนะ คือจากที่ผมเช็คอะมันใช่แล้วแหละ นะครับ พอดูอีกด้านหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นสีดำ มันจะมีการหักเหของแสง ซึ่งเข้ากับหลักวิชาการของฝรั่งก็เป๊ะเลยนะครับที่พวกซื้อขายหินกัน หินดาวตกนะครับ แล้วทองคำดำมันก็มาจากอันนี้แหละมาจากไอ้ที่ว่าสะเก็ดดาวหรือหินดาวตกที่มันตกมาจาก อวกาศนี่แหละแล้วมันก็จะเป็นสีดำแล้วก็ไปหลอมละลายได้เป็นทองคำดำอะเนาะ ดูตรงนี้เหมือนกันไอ้เนี่ยนะตรงที่ผมเจียระไนไอ้ตรงที่ผมเอาหินเจียเนี่ย หินเจียเหล็กใบเจียเหล็กเนี่ยเจียมันไม่กระเด็นหนีนะเพื่อนๆมันละลายมาติดกันเฉยนี่แหละมันร้อนแล้วมันละลายแล้วเหนียวมาติดกันเนี่ยนะ แต่มันก็มีความวาว เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ ผมว่ามันเป็นทองคำดำอะ ดูดิ ดูจุดดูตรงก้อนตรงนี้เลย มันจะมีการหักเหของแสง ดูความวาวของเขาเพื่อนๆนะฮะ แต่ทั้งก้อนนี่มันเป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนๆแต่มันจะหักเหของแสงมุมของใครของมันนะใช่ไหม มันถึงจะวิบวับวิบวับ เนี่ยตรงนี้มุมนี้ผมก็ลองเจียดู ลองหินเจียดูเนี่ยเห็นไหมเพื่อน มันก็จะวาวเป็นโครเมียมเลยนะมันจะละลายติดกันเนี่ยเห็นไหม ตรงมุมเนี้ยฮะบริเวณเนี้ย เพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้เลยว่าทองคำดำ ผมก็จะหาช่างทองมาคุยกันเล่นๆแล้วส่งไปให้เขาลองทำดูนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจตรงที่ว่า มันยิ่งร้อนแล้วมันยิ่งละลายติดกันเนี่ย แทนที่มันจะกระเด็นหนีเนาะเวลา เราใช้หินเจียใบเจียเหล็กเนี่ยเจีย เพราะผมเป็นคนขี้สงสัยไง ผมก็ลองมันทุกอย่างแหละลองดูแม่งทุกอย่างแหละ แต่ถ้าเป็น บางคนที่เก็บหิน ดาวตกได้เขาจะไม่ทำอะไรมันแต่ตอนแรกผมไม่รู้นะครับผมเก็บได้นานแล้ว ผมก็คิดว่ามันเป็นเพชรดำก็เพชรดำนี่แหละยิบยับยิบยับนี่แหละ แต่ถ้าคนเล่นซื้อขายกันจริงๆที่เขารู้ตอนแรกอะเนาะเขาจะไม่มาทุบไม่มาเจียไม่มาทำอะไรเหมือนผมแหละ แต่มาแรกๆผมไม่รู้เนาะอันนั้นก็ลอยค้อนผมทุบผมสงสัยไง แต่ ทุบไปมันก็จะเป็นเม็ดโครเมียมวาวๆหมดแหละเพื่อน ลองดูใกล้ๆนะเห็นไหม มันจะเป็นเม็ดโครเมียมทั้งหมดเลย ทุกเม็ดมันจะวาววิบวับวิบวับหมดเลยนะ มันจะหักเหของแสงอย่างที่ผมแปลมา จากของฝรั่งไอเพจที่เขา ซื้อขายกันนั่นแหละซื้อขายหินดาวตกกันนั่นแหละครับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นหลุมเป็นหลุมนะใช่หมดเลยมันจะหักเหของแสงแล้วมันจะวาววิบวับวิบวับหมดเลยเพื่อนๆ แล้วตรงนี้ผมก็เอาค้อนทุบแรกๆผมไม่รู้นะผมสงสัยมันคืออะไร ด้านนี้ที่มันแตกแยกออกจากกันนะครับที่ผมทุบพยายามทุบให้มันแตก เสียค้อนไปอันนึง มันจะแข็งมาก โคตรแข็งแล้วหนักมากเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ ผมมั่นใจนะถ้าของทองคำดำบนโลกใบนี้มันมีจริงผมว่าก้อนนี้มันก็ต้องไปทำได้อะ ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าเจียระไนเป็นเพชรน่ะได้เดี๋ยวผมเอามาให้ดูวันหลังคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่คลิปนี้ผมก็มั่นใจ เพราะจากที่ผมศึกษาแล้วก็แปล ผมก็ดูฝรั่งแล้วก็มาแปลนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะ ดูความวาวของเขาดิทุกเม็ดนะครับมันจะเป็นการหักเหของแสงหมดเลย เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นหินดาวตกเพื่อน อันนี้เป็นแยกออกมา ผมทุบแยกออกมานะครับ อันนี้ก็ใช่นะ แต่เดี๋ยวผมจะเอามาพิสูจน์แล้วก็มาให้ดูทีหลัง อันนี้ดูก้อนเล็กที่ผมลองเจียระไนไปก่อน ก็ถ้าผมดูคลิป YouTube มันจะเป็น10หินดาวตกที่มันหายากที่สุดแล้วก็แพงที่สุดใช่ไหม ที่มันมีหลายๆสีหลายๆสีเนี่ย เห็นไหมผมลองเจียระไนด้านข้างดู มันจะเป็นเหมือนเจียเหล็ก มันจะเป็นเนื้อเหล็กหมดเลยนะ มันจะเหมือนเนื้อเหล็กหมดเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหินดาวตกนะครับ เป็นหินดาวตก แล้วผมลองเจียดูมันก็เป็นเนื้อเหล็กหมดเลย อันนี้ที่มันสะท้อนแสงนี่มันคือมันวาวนะครับ มันวาว มันเงา มันมีความวาวเหมือนเพชรอะเพื่อนๆ เหมือนโครเมียมอะ สะท้อนเป็นโครเมียมเลย ที่จริงนะมันจะมีแสง เป็นแสงดาวเล็กๆ ยิบยับยิบยับนะ ถ้ามองดีไม่รู้จะเห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นอันเล็กๆ ยิบยับยิบยับวิบวับวิบวับอะ เหมือนเรามองไปในอวกาศอะเพื่อนๆ เหมือนเรามองไปในอวกาศแล้วเห็นดาวเล็กๆ ยิบวับวิบวับยิบยับมานะ เนี่ยสังเกตดีๆนะ กล้องผมไม่ค่อยดี มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอะ สวย อันนี้ก็สวยนะครับ ดูนะความเงาความวาวของเขาเหมือนโครเมียมเลย จะสังเกตดีๆ มันจะมีเม็ดเล็กๆ ยิบยับยิบยับแบบเพื่อนๆเนาะ แต่อันนี้เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีก แต่รอบนี้ดูทองคำดำก่อนนะครับ แล้วอันนี้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ลองใช้ความร้อนขัด มันก็ละลายติดกันนะฮะ แต่นะฮะ มันก็หักเหของแสงเห็นไหมเพื่อน ความวาวหักเหของแสง ก็ตามประเด็นตรงประเด็นนะครับ ก็เอาไปแปลเป็นอัญมณีนะครับ ช่องหาแร่แปรธาตุผมก็ตรงประเด็นนะครับ หามาแล้วก็มาแปลเป็นอัญมณีเนาะ หาแร่มาแล้วเราก็แปรธาตุเนาะ ผมลองเอาไปขัดแล้วแหละ ลองเอาไปขัดเป็นทำจี้ห้อยคออะไรเงี้ย เป็นเครื่องรางของขลังติดตัวอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกระจกมันวาวเป็นโครเมียมเป็นเพชรนั่นแหละเพื่อนๆ เป็นเพชรดำนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันจะเห็นเนื้อหินข้างใน เห็นเนื้อหินที่มันหลากเป็นเส้นเป็นลายหน่อย แต่ตัวนี้ก็คือมันจะเป็น Black Diamond ที่ว่าแบบเป็นเนื้อโครเมียมล้วนเลยเพื่อน ตัวเนี้ยพอเราเจียระไนออกมาแล้วเนี่ย มันจะไม่เห็นเป็นลายหินข้างในนะครับ ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยนะครับ ดูกลางวันยิ่งสวยเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็เอาทองคำดำมาให้ชมนะครับ สวยสวยสวย ผมมีก้อนใหญ่นะ อันนี้ผมเอามาแค่ครึ่งเดียว มีอีก มีอีก ถ้าเป็นทองคำดำจริง ทำไงดีวะเนี่ยเพื่อนๆ ใครอยากพิสูจน์มาขอไปพิสูจน์ได้นะครับ เป็นทองคำดำ ขายได้ผมแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ เอา ผมก็อยากรู้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องหาแร่แปรธาตุก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ